สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา เรียนรู้กันในเรื่องของส่วนประกอบหลักของโปรแกรม Scratch นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบหลักของโปรแกรม Scratch นะครับ ซึ่งจะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ประมาณ 8 อันด้วยกันนะครับ ซึ่งเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ1นะครับก็คือแถบเมนูนะครับ หรือว่า Toolbar นั่นเองนะครับ2นะครับเครื่องมือเวทีหรือว่าเราเรียกว่า Stage Toolbar ก็ได้นะครับ อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับทำการไว้จัดการเวทีนี่เองนะครับ3นะครับก็คือข้อมูลของเวทีหรือว่าตัวละครที่ถูกเลือกนั่นเองนะครับ4นะครับก็คือกลุ่มของบล็อกนะครับบล็อกคำสั่งนั่นเองนะครับ5นะครับก็จะเป็นบล็อกในกลุ่มที่เราเลือกอีกทีนึงนะครับ เป็นย่อยอีกทีนึงนะครับ หรือว่าเราอาจจะเรียกว่าสคริปต์ก็ได้นะครับ6นะครับก็คือพื้นที่ในการทำงานนะครับ หรือว่า script area นะครับ ก็เป็นพื้นที่ในการนำสคริปต์ลงมาเขียนเป็นชุดคำสั่งนั่นเองนะครับ7นะครับก็เป็น เวทีหรือว่า stage นั่นเองนะครับ8นะครับก็เป็นรายการตัวละครแล้วก็เวทีที่เราใช้ในโปรเจกต์ปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็น รูปจางๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งด้วยกัน 8 ส่วนประกอบด้วยกันนะครับ เรามาดู ลงไปในรายละเอียดย่อยอีกทีนึงนะครับ ว่าแต่ละส่วนนั้น ทำหน้าที่อะไรนั่นเองนะครับ เรามาดูในแถบเมนูกันก่อนนะครับ แถบเมนูหรือว่าเครื่องมือนั้นนะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์นี้นะครับ เป็นรูปโลกก็เป็นปุ่มใช้ในการเปลี่ยนภาษานั่นเองนะครับ ซึ่งใน Scratch เวอร์ชันปัจจุบันก็มีทั้งภาษาไทยด้วยนะครับ แฟ้มนะครับก็ใช้ในการสร้างชิ้นงานใหม่อัปโหลดไฟล์จากคอมพิวเตอร์ หรือว่าบันทึก ลงในคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ อันแก้ไขนะครับก็เป็นเมนูในการแก้ไขการตั้งค่าต่างๆของโปรแกรมนั่นเองนะครับ แล้วก็ มีรูปหลอดไฟแล้วก็เป็นคำว่าบทเรียนนะครับ ก็เป็นบทเรียนที่ช่วยสอนในโปรแกรม Scratch นั่นเองนะครับถ้าหากนักเรียนอยากลองใช้งานเลยนะ นักเรียนก็ลองเข้าไปที่บทเรียนนะครับ ซึ่ง จะเก็บรวบรวมวิธีการ สร้างงานแบบง่ายๆไว้ให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองก็ได้นะครับ ในบทเรียนนี้นะครับ ในกลุ่มที่2นะครับ เครื่องมือของเวทีนะครับหรือ stage ก็จะมีประกอบไปด้วย1นะครับ ก็ปรับ ปุ่มปรับเวทีให้มีขนาดเล็กลงนะครับ อันที่2ก็คือปุ่มปรับเวทีให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือปุ่มเพิ่มขนาดให้กับตัวละครนะครับ หรือเวทีให้มันเต็มจอนั่นเองนะครับ ขยายให้เต็มจอนั่นเองนะครับ อันต่อไปนะครับ 3 ก็คือข้อมูลของเวทีหรือว่าตัวละครที่ถูกเลือกนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอยู่ตรงนี้อยู่แถบมุมด้านขวานั่นเองนะครับ ก็คือจะอธิบาย ตัวละครที่เราถูกเลือกว่ามีชื่อว่าอะไรนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อตัวละครได้นะครับ เปลี่ยนขนาดทิศทางการเดินต่างๆ ได้นั่นเอง รวมไปถึง เปลี่ยนฉากหลังได้นั่นเองนะครับโดยการ กดอันนี้เป็นการเพิ่มตัวละครนั่นเองนะครับ ที่เป็นรูปเหมือน หัวแมวนะครับ ก็มีรูปบวก ส่วนอันนี้ก็เป็น ใช้ในการเพิ่มฉากหลังนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะไปใช้งานในโปรแกรมอีกทีนึงนะครับ C นะครับก็เป็นกลุ่มของบล็อกนะครับ ซึ่งบล็อกนั้นก็เป็นคำสั่งที่ใช้สั่งให้ตัวละครนั้นทำงานตามขั้นตอนที่เราเขียนไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งในโปรแกรม Scratch นั้นจะแบ่งบล็อกคำสั่งออกเป็นหลาย ๆ กลุ่มด้วยกันนะครับ อย่างเช่น กลุ่มแรกเรื่องของกลุ่มการเคลื่อนไหวหรือว่า motion นั่นเองนะครับ ใช้ในการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ กลุ่มที่2นะครับรูปลักษณ์หรือว่า looks นะครับ เป็นรูปลักษณ์นะครับ สามารถเปลี่ยนท่าทางของตัวละครได้นะครับ มีหลายอันเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนรวมไปถึงเปลี่ยนฉากหลังเปลี่ยนอะไรต่างๆได้นะครับ กลุ่มต่อไปเรื่องของเสียงนั่นเองหรือว่า sound นะครับ ก็จะทำการเล่นเสียงปรับเสียงได้นะครับ กลุ่มต่อไปนะครับก็คือเหตุการณ์นะครับ event นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น ปุ่มที่ใช้ในการ เริ่มการทำงานของชุดคำสั่งนั้นๆ นั่นเองนะครับ กลุ่มต่อไปนะครับ กลุ่มของการควบคุมหรือว่า control นั่นเองนะครับ control ให้ ช้าลงหรือว่าทำให้วนซ้ำอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ ปุ่มต่อไปนะครับ เป็นการตรวจจับหรือว่า sensing นะครับ ซึ่ง ปุ่มนี้ก็จะสามารถ control ควบคุมตัวละครในการ ให้ตัวละครนั้นโดนเมาส์โดนสีโดนอะไรต่างๆนั่นเองนะครับ เป็นการตรวจจับนั่นเองนะครับ อันต่อไปนะครับ ปุ่มของตัวดำเนินการ operator นะครับ เป็นตัวการบวกลบคูณหารนะครับ มากกว่าน้อยกว่าเท่ากับต่างๆ นั่นเองนะครับ อันต่อไปก็กลุ่มของตัวแปรนะครับ variable นั่นเองนะครับ variable นะครับ ตัวแปรนะครับ ตัวแปรก็ทำการเก็บข้อมูลต่างๆ นั่นเองนะครับ อันต่อไปก็เป็นการสร้างบล็อกของตัวเองนี่ครับ my block นะครับ สร้างบล็อกของฉันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กลุ่มหลักๆของ บล็อกนั่นเองนะครับ ซึ่งอาจจะ สรุปย่อยๆได้นะครับ ก็คือบล็อกคำสั่งการเคลื่อนไหวก็ใช้กำหนดการเคลื่อนไหวของตัวละครนะครับ รูปลักษณ์ก็ใช้แสดงเช่นการคิดการพูดการเปลี่ยนขนาดต่างๆ เสียงก็การแสดงเสียงนะครับเสียงธรรมชาติเสียงสัตว์เสียงดนตรีต่างๆ เหตุการณ์ก็เป็นคำสั่งนะครับ เริ่มต้นเมื่อเราคลิกเมาส์หรือว่าเริ่มต้น สร้างตัวละครต่างๆเองนะครับ กลุ่มของควบคุมนะครับ ก็เช่นการควบคุมการวนซ้ำการตรวจสอบเงื่อนไขต่างๆนั่นเอง นะครับ การตรวจจับก็การรับรู้เช่นคลิกเมาส์จับเวลาต่างๆนั่นเองนะครับ ตัวดำเนินการก็นะครับบวกลบคูณหารต่างๆนั่นเองนะครับ ตัวแปรก็เป็นการสร้างตัวแปรเก็บค่าข้อมูลนะครับ อันสุดท้ายก็บล็อกของฉันก็เป็นการสร้างบล็อกการทำงานใหม่นั่นเองนะครับ ที่อาจจะแตกต่างไปจาก สิ่งที่กำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับ อันต่อไปนะครับเป็นบล็อกในกลุ่มที่เราถูกเลือกนั่นเองนะครับ เมื่อเรา ลงไปในบล็อกก็จะมี บล็อกที่เป็นย่อยๆนะครับอย่างเช่นพูด เช่นแสดงท่าทางต่างๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ใน บล็อกในกลุ่มที่เราถูกเลือกนั่นเองนะครับ อันต่อไปก็พื้นที่ในการทำงานหรือว่า script area นะครับ ก็อยู่ตรงกลางของ หน้าจอเลยนะครับ อันต่อไปก็เวทีนะครับ ก็เป็นใช้แสดงผลการทำงานของสคริปต์หรือว่าเสียงฉากๆต่างๆ ที่เรา ได้ตกแต่งออกไปนั่นเองนะครับ 8 ก็เป็นรายการตัวละครเวทีที่เราใช้ปัจจุบันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น ลงในละเอียด ของ แต่ละส่วนประกอบนั่นเองนะครับ ส่วนคำศัพท์ในวันนี้นะครับคำว่าสคริปต์นะครับสคริปต์นะครับสคริปต์การทำงานต่างๆ ชุดคำสั่งที่ทำ ผ่านตัวแปรภาษานั่นเอง โดยทำงานตามคำสั่งทีละบรรทัดจนจบนั่นเองนะครับเรียกว่าสคริปต์นะครับ ส่วนกิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้นะครับ ก็ให้เรียนนะครับ พิจารณาข้อความ ต่อไปนี้แล้วก็นำ หมายเลขจากภาพเนี่ยเอาไปใส่ในช่องว่างให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ กิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ